ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็จะเป็น ขั้น Intermediate แล้วเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการถอดความรู้ถอดบทเรียนนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้เราจะแบ่งเป็น2 section เลย section แรกก็จะมาพูดถึงความรู้สำคัญค่ะความรู้สำคัญนั้นมันคืออะไรแล้วเราจะค้นหามันจากตรงไหนนะคะวิธีการค้นหาทำยังไงค่ะแล้ว section ที่2ก็จะเป็นเรื่องของการถอดความรู้ถอดบทเรียนเราจะต้องมีทักษะที่สำคัญในการถอดบทเรียนก็คือ active listening นั่นเองการฟังอย่างตั้งใจค่ะเป็นทักษะสำคัญเมื่อเราจะไป สัมภาษณ์ สอบถามความรู้จากใครสักคนค่ะเราจะต้องมีทักษะนี้นะคะแล้วก็จะมาเรียนรู้ว่าการตั้งคำถามเวลาสัมภาษณ์ถอดความรู้ถอดบทเรียนเนี้ยทำยังไงบ้างนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ค่ะ บทเรียนที่แล้วเมื่อกี้พี่เอก็ได้สรุปไปคร่าวๆแล้วเนาะว่าการจัดการความรู้คืออะไรประเภทของความรู้มีอะไรบ้างเรายังมี กระบวนการจัดการความรู้อีกค่ะที่คลาสที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะก็กระบวนการจัดการความรู้จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนนะคะก็คือการลงมือทำและสังเกตจนเกิดประสบการณ์แล้วก็ต้องถอดความรู้ออกมา ให้กับคนอื่นได้เรียนรู้นะคะแชร์ให้คนอื่นได้ สามารถศึกษาเรียนรู้และนำไปให้ลงมือทำให้เกิดประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเขาทำให้เกิดประสบการณ์เขาก็จะสามารถถอดความรู้ถอดประสบการณ์ของเขาออกมาแล้วก็แชร์ให้คนอื่นสามารถเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำมันจะเป็นวงเวียนชีวิตวัฏจักรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเกิดความรู้ในองค์กรที่ใหม่ๆไม่มีที่สิ้นสุด เวลาเราทำกระบวนการ KM เนี่ยเราจะต้องทำให้ครบทั้ง4กระบวนการนะคะตัวการจัดการความรู้ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ ทุกคนยังจำเหตุการณ์อันนี้ได้ไหมเอ่ย เหตุการณ์ไวรัสแรนซัมแวร์เมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเนาะเราเจอเหตุการณ์นี้คือเราโดนแรนซัมแวร์โจมตีระบบงานในองค์กรของเรานะคะทำให้เราไม่สามารถใช้งานระบบต่างๆได้เป็นเดือนเลย ซึ่งตัว ransomware เนี่ยมันก็เป็นความรู้สำคัญที่เราจะต้องดำเนินการจัดการความรู้นะคะต้องมีการถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนั้นซ้ำอีกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในการทำงานถ้าเกิดว่าเรามีการให้ความรู้กับพนักงานในเรื่องนี้ค่ะ ไอตัว hot spot เล็กๆก็จะไม่ลุกลามกลายเป็น hot issue แล้วก็จะไม่ลุกลามกลายเป็น crisis ที่ซึ่งแก้ไขยากนะคะ สำหรับ section 1วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันว่าความรู้สำคัญนั้นคืออะไรค่ะแล้วก็ ความรู้สำคัญตามสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนะคะเราจะมาค้นหาความรู้สำคัญตามสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรแล้วก็วิธีการค้นหาตามสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนั้นทำยังไงวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันใน section แรกค่ะ สำหรับความรู้สำคัญนะคะ มันก็จะเป็นความรู้ที่เราจำเป็นต้องนำไปใช้งานไปแก้ปัญหาให้กับการทำงานของเรานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรู้สำคัญที่กำลังจะสูญหายไปจากองค์กรอย่างเช่น ถ้าเวลามีคนจะเกษียณออกไปหรือว่ามีคนลาออกไปค่ะ เราไม่ไปถอดความรู้จากประสบการณ์หรือว่าเทคนิคการทำงานของเขานะคะ ความรู้ดีๆเหล่านั้นนะก็จะสูญหายไปจากองค์กร คนรุ่นหลังต่อๆไปก็จะไม่สามารถรู้เทคนิคดีๆจากคนเหล่านั้นได้นะคะ ความรู้สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นความรู้ที่ไปสนับสนุนการทำงานขององค์กร เพื่อให้องค์กรมีประสิทธิภาพสูงขึ้น หรือว่ามี productivity เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เราจะกำหนดความรู้สำคัญที่จะมาสนับสนุนการทำงานองค์กรได้ยังไง ตอนนี้นะคะ PEA ของเรามีสถาปัตยกรรมองค์กรนะคะ สถาปัตยกรรมองค์กรเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนบ้าน ในบ้านก็จะมี องค์ประกอบต่างๆนะคะ สถาปัตยกรรมองค์กรก็เป็นการ สร้างเวลาเราสร้างบ้านนะคะ มันจะต้องมีสถาปัตยกรรมว่าเวลาสร้างบ้านจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง โครงสร้างเป็นยังไง มีระบบน้ำระบบไฟแบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีสถาปนิกเนี่ยเป็นคนทำพิมพ์เขียวหรือว่าบลูพิ้นขึ้นมา เพื่อให้เจ้าของบ้านสามารถมองได้ว่าในบ้านเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ การทำสถาปัตยกรรมองค์กรเนี่ยก็เริ่มจาก ที่องค์กรมีโครงสร้างนะคะ แล้วในโครงสร้างขององค์กรเนี่ยก็จะมีกระบวนการทำงานย่อยๆอยู่ โดยในกระบวนการย่อยๆนั้นน่ะเราก็จะมีระบบงานต่างๆที่เข้าไปสนับสนุนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรนะคะ ซึ่ง PEA เราก็ทำเป็น Blueprint ออกมานะคะ เป็นเครื่องมือที่ทำให้พนักงานเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์ กระบวนการต่างๆในการทำงานขององค์กรเรานะคะ หน้าตาของสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราจะค้นหาความรู้สำคัญเนี่ย ตอนนี้เราจะใช้สถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กร หรือว่า Business Architecture BA นะคะ ขอเรียกสั้นๆว่า BA เลยละกัน เป็นตัวกำหนดในการค้นหาความรู้สำคัญค่ะ เราจะใช้ BA เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นในการค้นหาความรู้สำคัญในหน่วยงานนะคะ การหาความรู้สำคัญเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดการความรู้เลย เราจะตรวจสอบว่าในหน่วยงานเราเนี่ยมีความรู้อะไรบ้างที่จะไปสนับสนุนการทำงานให้กับองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย แล้วก็ในหน่วยงานของเราอ่ะยังขาดความรู้จำเป็นอะไรที่จะไปสนับสนุนงานให้บรรลุเป้าหมายนะคะ เราจะใช้ตัว BA เนี่ยเป็นเครื่องมือในการดูความรู้สำคัญค่ะ ตัว BA เนี่ยดูจากที่ไหนนะคะ มันก็จะมีเว็บไซต์ใน Intra ค่ะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Intra ได้ ก่อนอื่นที่เราจะมาหาความรู้สำคัญอะเราต้องมารู้จัก ระบบงานหลักๆของ PEA ก่อน ภาพรวมของระบบงาน PEA ก็จะมีอยู่ 4 ระบบงาน 4 ขั้นตอนก็คือใน เหมือนการสร้างบ้านนะคะ ระบบงานใหญ่ๆ ก็คือ โครงสร้างใหญ่ๆ ก็คือระบบงานนะคะ ในแต่ละระบบงานเนี่ยก็จะประกอบด้วยกระบวนการหลักๆ ในกระบวนการหลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยกระบวนการทำงานย่อยๆ อีก แล้วในกระบวนการทำงานย่อยๆ ก็จะประกอบไปด้วย job งานที่ เป็น job งานที่ทุกคนจะต้องทำงานให้สนับสนุนการทำงานขององค์กร บรรลุเป้าหมายนั้นนะคะ มันก็จะมี structure หลักๆ อยู่ 4 อันนะคะ ซึ่งขั้นตอนการหาความรู้สำคัญจาก BA เนี่ย เราจะใช้ข้อมูลจาก 2 สิ่งเลยก็คือตัว Blueprint สถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนะคะ และอีกอันนึงก็ ใช้ร่วมกับตารางแสดงรายละเอียดของ BA นั่นเอง เราจะได้ไอตัวตารางแสดงรายละเอียดเนี้ย มันก็จะระบุรายละเอียดเพิ่มเติม ระบุ job งาน ระบุผู้รับผิดชอบงานนั้นๆ ระบุงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เราก็จะสามารถรู้ว่างานในสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนั้น หลักๆ แล้วเราจะต้องใช้ความรู้อะไรในการทำงานนะคะ เรามาดูขั้นตอนการหาความรู้สำคัญของสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรเลย อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้อง ดูที่ตัวพิมพ์เขียว BA ถ้าทุกคนดูตาม ไฟล์ที่ส่งให้นะคะ สถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรจะแบ่งเป็น2เลเวลนะคะ เลเวลแรกคือเลเวล0มันจะระบุแค่ระบบงาน แล้วก็กระบวนการหลักให้นะคะ แล้วถ้าเราไปดูเลเวล1ต่อไปนะคะ มันจะเริ่มย่อยลงไป มันจะระบุ ในระบบงานกระบวนการหลักแล้วก็กระบวนการเข้าไปเหมือนโครงสร้าง 4 อันที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนเลเวล0มันจะระบุแค่ระบบงานแล้วก็กระบวนการหลัก พอเลเวล1 step 1เพิ่มขึ้นไป มันจะระบุระบบงานกระบวนการหลัก แล้วก็กระบวนการทำงาน แล้วเลเวลที่2เลเวลสุดท้ายมันจะระบุภาพรวมทั้งหมดของกระบวนงานของ PEA นะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยถ้าเราดูพิมพ์เขียวเนี่ย เราจะรู้เลยว่า งานของเราเนี่ย มันเกี่ยวข้องสอดคล้องกับระบบงานและกระบวนการหลักอันไหนนะคะ เราจะต้องดู2อันนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็เข้าไปดูในตารางแสดงรายละเอียดสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนะคะ เราก็ไปดูว่า ใน ระบบงานแล้วก็กระบวนการหลักของเราอ่ะมีกระบวนการหรือว่า process อะไรซ่อนอยู่ แล้วใน process นั้นน่ะเรามีงานอะไรที่จะต้องทำนะคะ ซึ่งตัว ตารางอธิบายแสดงรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยในการหาหัวข้อความรู้ที่สำคัญนะคะ มันจะมี ตัวรายละเอียดคำอธิบายของแต่ละ job งานว่าใน job งานนั้นๆน่ะเราจะต้องทำอะไรบ้าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบงานนั้นคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานมีอะไรบ้าง หัวข้อความรู้สำคัญเราจะหาจากตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีระบบสารสนเทศที่สำคัญที่เราจะต้อง ใช้ความรู้จาก ตัวสารสนเทศเนี้ยมาปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหาความรู้สำคัญจาก BA เนาะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องใช้ความรู้อะไรบ้างในงานค่ะ เราก็ให้ทุกคนมาดูในหน่วยงานของเรานะว่า เราจะจัดการความรู้กับเรื่องนั้นยังไง เรามีการจัดการความรู้กับเรื่องนั้นหรือยังนะคะ ถ้าเรามีการจัดการความรู้แล้ว มี explicit แล้ว explicit นั้นอ่ะมันอยู่ในถูกจัดเก็บอยู่ในระบบบริหารจัดการความรู้แล้วหรือไม่ ถ้ายังนะคะ ก็ให้เอาไปใส่ในระบบบริหารจัดการความรู้ ถ้าไม่มี explicit แต่มี tacit ในตัวคนนะคะ ก็ต้องไปถอดความรู้ของ ผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้เป็น explicit แล้วก็อัพขึ้นระบบบริหารจัดการความรู้เพื่อให้คนอื่นๆ สามารถเรียนรู้ต่อไปได้นะ เดี๋ยวจะขอสุ่มสักคนหนึ่งมาช่วยกันหา ตัวความรู้สำคัญในระบบงานของเราก่อนนะคะ สวัสดีน้องเหลียงน้องเหลียงค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เหลียง ทำงานใน แผนกอะไรอะคะ
อ๋อบริการลูกค้าครับ
แผนกบริการลูกค้าเนาะเดี๋ยวพี่จะ ยกตัวอย่างการหาความรู้สำคัญของหน่วยงานน้องเหลียงนะ เดี๋ยวอันนี้ค่ะ เป็นไฟล์สถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนะคะ ซึ่ง ในกระบวนงานของ ระบบงานโดยรวมของ PEA อย่างที่ได้แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ จะมีอยู่ 4 ระดับ ระดับแรกก็จะเป็น ระบบงานใหญ่ ๆ เลย แล้วก็จะประกอบไปด้วยย่อยๆ กระบวนงานที่สำคัญ แล้วก็ประกอบไปด้วยกระบวนงานการทำงานย่อยๆ อีก แล้วในกระบวนการทำงานนั้นน่ะก็จะมี task หรือว่า job งานที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่อให้งานมันบรรลุตามเป้าหมายองค์กรนะคะ ตัวสถาปัตยกรรมธุรกิจองค์กรนี้แบ่งเป็น2เลเวลนะคะ ในเลเวล0เนี่ยค่ะ มันจะระบุแค่ตัว ระบบงาน อันนี้คือระบบงานเนาะ แล้วก็กระบวนการทำงานที่สำคัญ แล้วลึกไปกว่านั้นอีกในเลเวล1มันจะเริ่มแตกเป็นย่อยๆไปอีก มันจะประกอบไปด้วยระบบงานใหญ่ แล้วก็กระบวนการทำงานที่สำคัญนะคะ แล้วก็ กระบวนการทำงานมันจะแตกย่อยลงไปอีก step หนึ่ง แล้วพอมาดูเลเวลสุดท้ายเลยเลเวล2มันจะค่อนข้างยิบย่อยเลย มันจะ ระบุไปด้วยระบบงานหลักๆเลย แล้วก็กระบวนงานที่สำคัญ แล้วก็กระบวนการทำงาน ในแต่กระบวนการทำงานก็จะมี job ย่อยๆเข้าไปตามนี้นะคะนี่อันนี้คือ job เนาะวิธีการอันดับแรกเลย น้องเหลียงทำงานแผนกบริการลูกค้าถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าน้องเหลียงดูตามสถาปัตยกรรมองค์กรเนี่ย step แรกเราจะต้องดูที่ ตัวเลเวล0นะคะทุกคนเลเวล0น้องเหลียงลองพิจารณาดูนะคะว่า หน่วยงานของน้องเหลียงอ่ะ มันไปสอดคล้องกับระบบงานอันไหน ดูระบบงานอันแรกเลย ไปสอดคล้องกับระบบงานไหน งานบริการลูกค้า
มันจะเป็นเรื่องคอครับ
เรื่อง core เนาะ step 1น้องเหลียงดูที่
ครับ
core ดูที่ core เสร็จแล้ว
ครับ ต่อไป
ตัว ระบบงานเป็นอะไรเอ่ย
ระบบ การบริการลูกค้าครับ C8 ครับ
เป็น C8 นะคะ C8 มันก็คือกระบวนการทำงานที่สำคัญแล้วเรา
ครับ
step 2นะคะ เราก็ลงลึกเข้าไปดูใน ตัว BA Blueprint Level ที่1นะ การบริการลูกค้าใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะมีกระบวนการทำงานย่อยๆ ออกเป็น2อัน
ครับ
น้องเหลียง ลองพิจารณานะคะว่าอันไหนที่มันสนับสนุน เป็นหน่วยงานที่เราจะต้องดำเนินการ
เป็น C8.1 ครับเป็นธุรกิจหลัก
C8.1 กระบวนการบริการและสนับสนุนลูกค้าธุรกิจหลัก
ครับ
พอเราดูเลเวล1ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูที่ BA Level 2ซูมเข้าไป BA Level 2 เมื่อกี้น้องเหลียงบอกว่า กระบวนการทำงานที่สำคัญของแผนกน้องเหลียงก็คือการบริการลูกค้านะ แล้วก็มีกระบวนการทำงานก็คือกระบวนการบริการและสนับสนุนลูกค้าธุรกิจหลัก
อืม
ในกระบวนการเนี้ยมันก็จะมีอีก9 job ย่อยๆ ถูกไหมคะ อันนี้คือ9 job ที่แผนกน้องเหลียงจะต้องมีความรู้ในการดำเนินการทำงานนะคะ ต่อไปพอเรารู้แล้วตัว9หลักตัว job 9 job หลักๆเนี่ยมันคืออะไร เราจะต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในตัว ไฟล์ Excel ตารางแสดงรายละเอียดนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ของเหลียงงานบริการลูกค้าเป็น C8
C8.1
แล้วก็ต้องมาดูไฟล์อันนี้มันคือไฟล์ตารางแสดงรายละเอียดของสถาปัตยกรรมทางธุรกิจนะคะ ของเหลียงเป็นงานบริการลูกค้ามันจะเกี่ยวข้องกับตรง C8 Customer Service นะ C8 แล้วก็ C8.1 C8.1 คือเรื่องของกระบวนการและสนับสนุนลูกค้าธุรกิจหลักนะคะ ในกระบวนงานเนี้ยมาดูคำอธิบายเลยว่าเรา จะต้องมีความรู้ หรือว่าทักษะในเรื่องใดบ้างนะคะ แล้วในแต่ละกระบวนการหลักเนี่ยมันก็จะมีจ็อบย่อยๆที่เราจะต้องดำเนินการอยู่ 9 อัน มาดูจ็อบแรกเรื่องงานบริการด้านขอใช้ไฟ ดูคำอธิบายเลยค่ะว่า ในงานบริการ ขอใช้ไฟเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเห็นไหม มันจะเป็นแสดงรายละเอียดว่าเวลาเราขอใช้ไฟเนี่ย เราจะต้องประมาณการค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าเป็น เราจะต้องออกแบบประมาณการขยายเขตให้ผู้ใช้ไฟได้นะคะ อันนี้เป็น ความรู้ที่เราควรจะมี แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบจ็อบนี้ก็คือการไฟฟ้าหน้างาน 1-3 การไฟฟ้าสาขาและสาขาย่อย ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้3หน่วยงานเนี่ยจะต้องมีความรู้ที่จะสามารถดำเนินการตามจ็อบให้สำเร็จได้นะคะ เราก็มาค้นหาความรู้จากตรงนี้ได้เลย เราจะมี ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงาน เราจะต้องมีความรู้เรื่องของข้อมูลผู้ใช้ไฟ ตำแหน่งมิเตอร์ ต้องมีความรู้ในระบบ SAP SCS อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราต้องมาดูว่าในหน่วยงานของเราเนี่ยค่ะ มีความรู้สำคัญพวกนี้แล้วหรือยัง เหลียง ในหน่วยงานเหลียงมีความรู้สำคัญพวกนี้แล้วหรือยังมีอะไรที่เป็น explicit หรือยังมีตัว เป็นคู่มือปฏิบัติงานอะไรหรือยังเราได้เรียนรู้มีสิ่งที่สามารถให้เราเรียนรู้ได้ไหม
ครับครับมีครับก็ทำเป็นแฟ้มไว้อะครับว่าขั้นตอนการเข้าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อของเหลียงมีขั้นตอนเป็นแฟ้มไว้เนาะแต่เป็นไปได้เนาะถ้าเกิดว่าเรามี
ใช่
explicit แล้วอ่ะเราควรจะ ทำเผยแพร่ให้คนอื่นได้สามารถใช้งานแล้วก็เรียนรู้ได้อาจจะทำเป็น คลิปวิดีโอหรือว่าเป็นตัว explicit ในรูปแบบ ตัว ใบความรู้อะค่ะอัปโหลดขึ้นไปยังระบบ คลังความรู้ของหน่วยงานของกฟผ.นะคะเพื่อให้หน่วยงานอื่นเขาสามารถศึกษาและนำไปต่อยอดได้ถ้าเกิดว่าอย่างบางเรื่องนะคะในหัวข้อความรู้บางเรื่องที่ เรายังไม่มีตัว explicit แต่มีคนที่มีความรู้เหล่านั้นนะเราจะต้องไป ถอดความรู้ของเขาออกมาแล้วก็ทำให้เป็น explicit ต่อไปแล้วก็ไปเผยแพร่ในระบบงานของ PEA ให้คนอื่นได้เข้ามาใช้งานเนาะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วแล้วเราเก็บไว้ที่ตัวเราคนเดียวอย่างเงี้ย คนอื่นก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ระบบการจัดการความรู้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์คือเรามีแต่เราไม่เผยแพร่ให้คนอื่นเข้าศึกษาเรียนรู้นะก็เพราะฉะนั้น การค้นหาความรู้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูตามข้อมูลตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการค้นหาความรู้สำคัญจากตัวสถาปัตยกรรมองค์กรนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานตอนเนี้ย มันเป็นสิ่งสำคัญแล้วที่ทุกคนต้องค้นหาความรู้สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้สำคัญอ่ะเราก็อาจจะไม่สามารถทำงานให้บรรลุผลลัพธ์ขององค์กรได้นะคะ หรือว่า อาจจะมีปัญหาในการทำงานเนี่ยเราก็จะไม่มีแหล่งค้นคว้าเนาะเพราะฉะนั้นความรู้สำคัญเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าเกิดว่าเราทำแล้ว productivity ของหน่วยงานของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ